나를 지나지 못해.
넌 떠나버렸는데
그 이는 마지나돼서 뒤 사는 우리 안에서
여전히 널 느낄 수 있지만
나를 멀어 สวัสดีครับน้องฝน우리 사이에는
너무 아프지만 이제 널 나를 바라보던 너의 까만 눈, 향기로운 숨을 담은 너의 코
사랑해 사랑해
내게 속삭이던 그 입술의 맛, 너의 눈
내 말이 내 손 사는
모두 다 여전히 널 느낄 수 있지만 널 느낄 수 있지만
สวัสดีครับ
네 눈 앞에 왔잖아. 내가 여기 있잖아. 너의 입술로 말을 해줘.
Say yes, say yes.
나도 모르게 너에게
그래 잡아 ทีมพัดบก
부는 바람에 내 맘 전할래.
Love is true. ตกลงอยากเล่นเป็นบทอะไร เอ่อ คิดถึงครับเอ่มบทอะไรก็ได้ครับที่เขาเขียนให้ขอให้ได้เล่นเรื่องแรกก็พอนะฮะ ซีรีส์คู่เรื่องแรกนะครับ พรุ่งนี้ไม่ไปโรงเรียนแล้ว
눈 앞에 왔잖아. 내가 여기 있잖아. 너의 입술로 말을 해줘.
Say yes, say yes.
나도 모르게
คุณต้าสวัสดีครับ คุณต้าครับบท character เรื่องแรก เอ้ยอันนี้ spoil ปะเนี่ย <laughs> เรื่องแรกคุณต้าจะเขียน character เป็นยังไงดีครับผม ไม่เจอนานคิดถึงคิดถึงเหมือนกันครับ ทุกคนครับ ทุกคนต้องไปถามครูต้านะครับผมว่าซีรีส์เรื่องแรกเนี่ยจะให้ จูกาดเล่นเป็นอะไรดี <laughs> ซึ่งซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะครับว่า ไม่มีครูต้า <laughs> ซึ่งเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า จะเกิดขึ้นไหมครับอยู่ที่แฟนคลับ ไม่รู้เห็นเห็น Star Hunter โผล่มาเซอร์ไพรส์ว่า ใครรอซีรีส์จูกาดอยู่นะครับตอนนี้ก็ ไม่เห็นรู้เลย อ้าวแสดงว่า แอดมินบ้าน Star Hunter <laughs> เขียนเรื่องขึ้นมาใช่ไหม ไม่เล่น Gen Y แล้วเหรอเล่นด้วยครับคูต้าแต่ว่าอยากมีซีรีส์คู่นะครับผมเรื่องแรกนะครับ แฟนคลับ เรียกร้องมาอยู่ตอนนี้นะครับผม
저 아이 내 것이다.
มีคนรอจริงเปล่า
다시는 절 내 것이라고 부르지 마세요.
มีคูต้าเนี่ยห้าร้อยกว่าคนเขารอฟังคูต้าอยู่นะครับว่า
그럼 내 사람이라 부를까?
ว่า เป็นยังไงนะฮะ ถ้ามีคนรอก็ทำ ครับผมตอนนี้กำลังฟิตร่างกายรอเลยครับคูต้าซึ่งไม่รู้ว่า จะมีหรือเปล่านะครับแต่ว่าเตรียมตัวเตรียมพร้อมรอครับผม ทุกคนครับ ช่วยเป็นพลังช่วยเป็นเสียงช่วยเป็นเสียงส่วนข้างมากหน่อยครับว่า รอซีรีส์เรื่องแรกอยู่หรือเปล่าครับ ติดเทรนเลยนะอ๋อจริงๆติดเทรนอันดับที่ยี่สิบของไทยด้วยครับกูต้าอันนี้คือเป็นเอ่อเขาเรียกว่าไงเป็นหลักฐานนะครับ หรือว่าเราต้องสร้างโหวตแบบเอ่อวายุดีครับกูต้า <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ ต้องทำแล้ว สวัสดีครับสวัสดีห้าร้อยคนนะครับ จะเรียกจะเล่นกับใครไปเรียกมาไลฟ์ซิได้ได้ครูต้ารอรอ ผมแป๊บนึงนะ ไปเรียกมาแล้วครับ
내겐 너 하나로 물든 시간만이 흘러갈 뿐이야. 사랑해요, 고마워요, 따뜻하게 나를 안아줘. 이 사랑 때문에 나는 살
ไปเรียกมาแล้วครับ แต่
있어.
ทุกคนทุกคนไปช่วยกันเรียกมานะครับ ผมดูดีว่าเจ้าตัวจะมาไหม
사랑은 그런가 봐. 무슨 말을
ไม่แต่งหน้าก็ยังหล่อเด้อ ขอบคุณครับ
지지 않은 것 같은 마음이 드나 봐. 심이라고 다시
เอ้ย มีคนมา มีคนมา มีคนมา
그 마음 쉽게 사라지지 않아. 알잖아, 나뿐이야. 밖에 들 수 없
จับเวลา สิบ เก้า แปด เจ็ด หก
โอ้ยสวัสดีครับ
เอามาเว้ย
ขอตัวผมไม่ได้โกนหนวดแป๊บนึง
<laughs>
ได้อยู่
คือตอนนี้ครูต้าเขาให้ไปเรียกมาว่า
โอ้ย ป้าพี่จูเขาไม่หลับไม่นอนนะครู
นอนนอนหลับนอนหาหลับหานอน
ดึกแล้วเขาไม่นอนนะครู
ทำไมหน้ามันใกล้อย่างนั้นอ่ะ
ฮะ ถ้าเกิดไป
ทำไมหน้าใกล้
เห็นคนข้างหลังไงดูดิ เลยต้องเอามาใกล้
ข้างหลังทำอะไรอ่ะ ข้างหลังทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ได้ได้ข่าวว่าค่ายก็ไม่มีการบ้านให้นะทำไมนั่งขมักเขม้นขนาดนั้นนะ
อ๋อเขา เข้าชมรมใช้สมาธิ
<laughs> ครูต้าบอกจุดธูปปุ๊บมาเลย
แรงอ่ะ ที่ไม่เข้าสมา
ครูต้าเขาถามว่าครูต้าเขาถามว่าไหนใครรอซีรีส์ไม่เห็นมีใครรอเลย
ใช่หรอ
เออ แล้วครูต้าเขาถามว่าแล้วจะไม่เล่น Gen Y แล้วเหรอ
เล่นสิครับครู
เออ พี่ก็เลยบอกว่าเล่นแต่ว่าอยากมีซีรีส์เรื่องแรก
แบงก์กาด
มีคนรออยู่ ครูต้าเขาถามว่าไหนไหนใครรอ
นี่ไงครูใครรอสิ แบงก์กาด ไม่ได้ แบงก์กาดไม่ได้ แบงก์กาดไม่ได้
เออนั่นเป็นแบงก์การ์ดปะวะทำไมทำไมมันแบบมีลางสังหรณ์แปลก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เขาทำอะไรอยู่อ่ะ เขาห่วงเขาเนี่ย เป็นเรื่องแล้วอย่างนี้มีประเด็นแล้วเนี่ย แต่กาติดภายในรถแซบนะอุ้ยผมสามารถทำงานได้เจ็ดวันเลยฮะครู อาทิตย์หนึ่งมีกี่วันผมทำได้หมดเลยฮะ เดือนหนึ่งมีกี่วันผมทำได้หมดเลยฮะ แล้วนี่กลายกลายเป็นไรผมแล้วปะเนี่ยพี่จูนั่งยิ้มอย่างเดียวเลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอ้า สวัสดีฮะทุกคนนี่ไลฟ์ผมเองนะฮะ หาคู่ให้พี่จูใหม่ ไม่ได้ทุกคนช่วยหน่อยเร็วคุณต้าจะหาคู่ให้ใหม่แล้ว สลามัดมาลำครับ หน้าพี่กาดเต็มจอน่ารักมากคือ ไปได้ละโอเคยัง
เราจะโผล่มาให้เห็นแบบแป๊บหนึ่งให้ทุกคนคิดถึงนะครับ แต่ว่าแต่ว่าวันนี้วันนี้น้องกาดวันนี้มีเรื่องเซอร์ไพรส์คือว่า
คือว่า
แฟนคลับมา รอดูซีรีส์ของเราอยู่แล้วทำให้เราติดเทรนด์อันดับที่ยี่สิบนะครับ เราก็จะมาขอบคุณทุกคนนะครับปรบมือปรบมือ
พี่เต้ ขอบคุณ ที่
ปรบมือ ต่อบทหน่อย
ตอบบทอะไรฮะ ตอบบทอะไรดี
ต่อบทอะไรดี
วางบทมาหน่อยครู พี่จูกินอะไรอ่ะมีคนถามมาพี่จูไม่ตอบคนเลย
กินสตรอเบอรี่ครับ ไม่เห็นอะ อะไรเนี่ย ไม่ได้นะคะพี่ต้าพี่ต้า ไม่ได้นะครับพี่ต้าจูกาดยืนหนึ่งเลยครับ
พี่ต้า ขอสตรอเบอรี่พี่จูหน่อยเป็นการต่อบทพี่จูขอสตรอเบอรี่หน่อยครับ
ขอสตรอเบอรี่
ลำไยความหวาน สวัสดีฮะ
โอ้
ขอสตรอเบอรี่หน่อยครับ
คิดไม่ทัน
เอ้า ก็ต่อบทดีต่อเลย เร็ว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  เร็วคุณต้าเปลี่ยนนะ
ฮะ
เล่นไม่ได้ตัดทิ้งนะคุณต้าบอก
สตรอเบอรี่ที่ว่าหวานยังสู้ความหวานของน้องไม่ได้เลยน้องเอ้ย
เฮ้ยไม่ไม่ต่อบทต่อบทไม่ต้องโกง คุณต้า ใครอะ นี่พี่ acting กับใครมาเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น เอาบทยังไงดี
มุกอะไม่เล่นมุกต่ออ่ะ
น้อง สั่งอาหารหน่อย
พี่จูป้อนสตรอเบอรี่ให้น้องถึงจบ
พี่จูต้องต้องไม่ให้
พี่จูต้องไม่ให้กาดต้องขอ ขอสตรอเบอรี่หน่อย
ไม่เอาจะเอาไว้กินเอง
ขอกินลูกหนึ่ง
ไม่ได้ อยากกินก็ไปซื้อเองดิ
ลูกเดียว ขอกินแค่ลูกเดียว
อยากกินก็ไปซื้อเองดิ
ครับ ขอกินคำเดียวซื้อก็ขอกินหน่อยไม่ได้หรือไงล่ะ
ไหนทำหน้าอ้อนก่อน
ฮะ
ไหนทำหน้าอ้อนอยากกิน
ไม่เอา เอาสตรอเบอรี่มาก่อนเดี๋ยวออนให้ ส่งแอปมา
อะไรนะ
อย่ายิ้มอย่ายิ้มก่อนดี
อะไรนะ
เอาสตรอเบอรี่มาก่อนเดี๋ยวออนให้
อยากกินก็หยิบเองดิ
แล้วผมจะหยิบไงผมเข้าไปหยิบเนี่ย ถึงปะ นี่มันหยิบไม่ได้
หยิบอ่ะหยิบดิหยิบดิ
อ่าอ่าอ่า เนี่ยเนี่ยไม่ไม่
ไม่ให้เว้ยหวง
ขอขอขอกินคำเดียว เอางี้เนี่ยพี่ตัดตรงก้นมันไอ้ขาวๆแล้วส่งแก๊ปมา
ตัดไงอะตัดเงี้ยเหรอ ตัดเงี้ยเหรอ
เออใช่นั่นแหละนั่นแหละเอาเอาตรงเขียวๆอ่ะ
เอาตรงเนี้ยอันนี้คืออันนี้ส่งแกไปถูกปะ
เออใช่อันนี้ส่งแก๊ปมา <laughs> ก็กล้าส่งก็กล้ากินเหมือนกันมา
เอาที่อยู่มาดิ
เฮ้ย นี่เราไม่ได้ไม่ได้สตรอเบอรี่แล้วล่ะผมว่าทุกคนผมคงไม่ได้สตรอเบอรี่แล้วล่ะ ผม
<laughs>
ต้นมันอ่ะ อันนี้ต่อบทหรือจีบกัน ตกลงผมจะได้กินสตรอ
จีบกันอะไรทุกคนยังไม่มีใครจีบใครเลยครับผม
ป้อนด้วยปากป้อนด้วยปาก
ป้อนด้วยปาก
ทำไมเมนพี่มันขึ้นช้าจังเลยอ่ะ
ขึ้นขึ้นแบบขึ้นเลยขึ้นเลย on time เลย
หรอ
พี่จูคาบไว้
วายจูกาด โอ้ยครูต้าพี่จูเขาเป็นตลกแน่ๆเลยเมื่อกี้ เขาเป็นเขาอยากเป็นตลกแน่เลยครู เนี่ยชัดๆเลยครู ครูต้ามาดูเร็ว พี่จูคาบแล้วกาดคาบมาให้ได้โอ้ ไลฟ์นี้ก็จบประมาณ เอ่อสี่ทุ่มวันพรุ่งนี้นะฮะ
น้องตังมาสวัสดีน้องตัง
สวัสดีครับตัง ส่งไปสามชา
อืม ส่งไปสามชาติเออทำไมทำไมทำไมเม้นท์ของพี่ขึ้นช้าเนาะ
ใช่ผมถึงบอกไงว่าเม้นต์มันขึ้นช้า โอ้ย
สวัสดีแปดร้อยคนนะครับตอนแรกจะโหจะพันอยู่แล้วตังมาปุ๊บเหลือแปดร้อยเลย
ตอนแรกนี่เกือบแล้วอีกสองสามคนผ่านแล้วอะ
จูตัง
จูตังอ่ะจูตัง
โอเคงั้นกลับลงตังขึ้น
เออแต่ตังมาต่อเลย มาป่วนครับไปละ ผมว่าเดี๋ยวสัก
นี่ยังไม่นอนเหรอครับ
ฮะถามผมหรือถามตังอะ
อันนี้อันนี้อันนี้กาดยังไม่นอนเหรอครับ
ยังครับ จริงๆผมนอนแล้วแต่มีคนทักมาบอก ผมว่ามาไลฟ์หน่อย แล้วก็ส่งสติกเกอร์มารัว
แฟนคลับเหรอ
ไม่รู้ผมผมเห็นแล้วในไลน์ในไลน์ไม่น่าใช่แฟนคลับหรอก ในไลน์แบบสติกเกอร์มารัวๆแล้ว
เฮ้ยพี่บิ๊กแหละ
ตกใจไงตอนแรกผมจะบล็อกแล้วแต่แบบเออดูดูชื่อพอดี ก็เลยบล็อกไป
พี่บิ๊กเหรอ
ไม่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 ใช่
จะไปบล็อกพี่บิ๊กทำไม
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ผมบล็อกไปแล้วล่ะ
กูต้าเหรอกูต้าทักไปใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้กูต้าเป็นแผนนี่นาบอกให้เราทัก
ไม่ใช่
แบงค์โบเขาบอกฝันดี
แบงค์โบบอกฝันดีกันแล้วตกลงคุณต้าดูดูใครอยู่ครับเนี่ย
เนี่ย เออกูต้า กูต้าดูใครอยู่ทำไมดูจูกาดแล้วไม่รู้แบงค์โบได้ไง
ต้าดูใครครับเนี่ย เออ
อ๋อกูต้าเขามีโทรศัพท์สองเครื่องก็ว่าอยู่
อ๋อ เออใช่
เออ
เอฟ ซี เนาะคุณต้าคุณต้าจริงๆมันมีหลายคู่คุณต้าต้องซื้อสักสี่เครื่อง ไว้เผื่อคู่อื่นไลฟ์ด้วย
มีมีอะไรนะมีแบงค์โบใช่ไหมมีใครอีกนะแบงค์พล
แบงค์พล
ใครอีกอะ
ดุนบาส
ดุนบาสเออ แล้วก็คิมคอป ใครอีกอะ
ใช่
จูกาดอ่ะห้าเครื่องคุณต้าต้องซื้อโทรศัพท์ห้าเครื่องเลยเนี่ย
ครับ เออพี่จูก็ซื้อให้กูต้าดีห้าเครื่อง กูต้ามีสามแล้วพี่จูซื้ออีกสามจบเลย
เอาตังค์ไหนก่อน
ซื้อซื้อโนเกีย สามสามหนึ่งศูนย์ไป
เออมันดูไลฟ์ได้ใช่ไหม
คนหนึ่งพูด ว่าฝันดีนะอีกคนพูดว่าฝันถึงได้เปล่าอ๋อโอเค ทุกคนรู้หมดแล้ว
บิ๊กบาส
บิ๊ก
เออบิ๊กอ้าวบิ๊กบาสแล้วแล้วดุลไปไหนครับคุณต้า
เออดุลไปไหนอะครูดุลพลเหรอ
อ้าวสรุปนี้เราได้ผลโหวตแล้วใช่ไหม
อ้าวใช่เหรอได้ปวดแล้วเหรอ
ยังยัง ใช่เป็นบิ๊กลมโชยกับบาส
ทุกปวด บิ๊กบาส นี่คือ G เท่าไหร่ G สิบสองมันอะ
ยี่สิบสอง อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะบอกฝันดีกันดีกว่าแต่ว่าของเราจะไม่เหมือนแบงค์โบ
เราจะบอกฝันดีไง
จะบอกเอ้ย โอ้ยไปแล้ว
เฮ้ยฟันขาวเลย
ตัวจริงตัวจริงเขามาไปแล้ว
ฟันค่อยขาวเขาเขาบ้ามาดูดิ
เปิดไฟไลฟ์อยู่
จูเดี๋ยวทัวร์ลงเธอ
เออ
ขอโทษครับขอโทษขอโทษผมหมายถึงบิ๊กลมโชยกับบาสสุรเดช น้องกาดครับ
ว่าไงครับ
ไปนอนได้แล้วไปดึกแล้ว
ฝันดีนะครับ
อย่าลืมมาร์กหน้าก่อนนอนด้วยนะ
ตลกเลย
อะไรนะ
ตลกจังเลยครับ
ได้ยินปะ
อะไรนะ
เขาบอกว่าตลกจังเลยครับเอาพูดใหม่ดิ
ดูคุณตลกจังเลยอะครับ
อี แล้วทำไมอะครับ คู่ไม่อยู่แล้วพานเหรอครับ
เขาไม่ไลฟ์เนาะ ฝันดี
เออแน่จริงคุณก็แน่จริงคุณก็ให้คุณพลมานอนคอนโดแล้วคุณก็ไปเป็นเมทเขาสิ
ไปละทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมจะนอนกับใครอ่ะผมก็ต้องนอนคนเดียวดิ
เอาเหรอ
แล้วใครจะจ่ายค่าห้องอ่ะ
นี่ไงคอนโดพี่พี่จ่ายฟรีอยู่ฟรีนะเว้ย
จริงเหรอ
แต่ต้องทำความสะอาดห้อง
ผมขอนอนเตียงนะพี่นอนพื้นได้ปะ
โอ้โห
เฮ้ยผมชอบนอนกิ้งไงผมนอนกิ้ง
ชักเอา ชักเอาใหญ่อะไรเนี่ย
ก็ผมนอนกิ้งไง จริงๆนี่เราไม่ได้อ่านคอมเมนต์กันเลยนะเนี่ย
เออไม่เห็นเลย ครูต้าครับ ครูต้าอยากให้ฝันดีแบบไหนครับ
คุณต้าบอกว่าอยากให้พี่จูตีลังกาแล้วก็ฝันดี
อุ้ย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 
ตัวแล้วฝันดี
เอาเป็นว่าฝันดีดีกว่าวันนี้เราอยู่กันมาสักพักแล้วให้พอหอมปากหอมคอ
นะครับฝันดีนะครับฝันดีก็สำคัญฝันถึงกันก็น่าจะดีนะฮะ
อันนี้บอกใครครับ
บ๊ายบายไปละ
บอกใครครับ
บอกใคร บอกใครคือ
บอกใครครับเมื่อกี้
แล้วผมคุยกับใครอ่ะ อ๋อ
โอเคโอเค
โอเคบ๊ายบายไป
แบบกวนๆพัดโบกกับแสนดี
เมื่อกี้ก็คุย
แสนแสบหรือเปล่าคุณต้า
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่านอ่านพลาดไปเมื่อกี้ ตอนนี้แสนดีไปแล้วฮะทุกคนเขาออกจากห้องไปแล้ว
ฝันดี ก็สำคัญ แต่ถ้าฝันถึงกันทุกวันก็จะดี ฝันดีนะไอเด็กแสบ
แสนแสบบ๊ายบายฝันดีนะฮะ ฝันดีทุกคนด้วยนะครับผม
ฝันดีครับคุณต้าฝันดีแปดร้อยคนนะครับ
ฝันดีทุกคนด้วยนะฮะ
ขอให้ คืนนี้ฝันถึง จูกาดแล้วกันจะไปฝันถึงคนอื่นเลย
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณสำหรับ ติดเทรนด์วันนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ ไว้เจอกันนะฮะ บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายพี่จูฮะ
บ๊ายบายครับน้องกาด